เฮ้ยเจ้าค่ะอ้าว
อะไรอ่ะ
เล่นคนเดียว
<laughs> Welcome ทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น
นึกว่าจะต่อกัน
เออบอกแล้วเมื่อกี้แหละ
รายการอะไรครับรายการอะไรครับ
และนี่คือคอนเทนต์เล่นกับปั่นกับ วันนี้เราเล่นเกมอะไรนะ
ทำอะไรวะ
<laughs> เกมอะไรนะก็งงไปหมดแล้วนะเยอะจัด
ฉันเป็นใคร
ไม่ใช่
รับบทเป็น
รับบทเป็น
และนี่ครับเล่นกับปั่นรับบทเป็น ถามว่าทำไมต้องลากเสียงเพราะว่าน้องมันจะต้องเอาไปใส่ transition เนี่ยไม่คิดตัดตุ้ยตัดต่อไว้ในหัวเลยเห็นไหม
สุดยอดมากครับ
ถึงเวลาไม่มี
อย่างนี้ต้องให้ตัดเอง
โอเคครับและวันนี้ทีมของเกมวันนี้ก็คือทีมอะไรนะจ๊ะ
รายการวันนี้
นักร้อง ของใคร
ของใคร
อ๋อ ก็ว่านักร้องของใคร
ของใครเหมือนกัน
ของใครวะ
แกมมี่ RS อะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ก็จะเป็นกามิกาเซ่
อุ้ยที่หนึ่งในใจเลยครับ
กามิกาเซ่เนี่ยคนที่ดังที่สุดในกามิกาเซ่คือ
น้องพิกาเซ่
ลาวันลาวัน
ใครอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ลาวันไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่สาวสาวสาว
ฮะไม่ใช่
เปิดประตูเปิดออกดูหนูเป็นใครจ้า
ไม่เคยฟัง ไม่เคยฟัง
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกาก่อนครับ
กติกาเกม ให้ผู้เล่นสลับกันถามลักษณะบุคคลที่อยู่บนหัวคือใคร ผู้เล่นสามารถถามได้แค่รอบละหนึ่งคำถาม ผู้เล่นที่ตอบถูกคนแรกจะได้2คะแนน ผู้เล่นที่ตอบถูกคนที่สองจะได้รับ1คะแนน ผู้เล่นที่ตอบคนสุดท้ายจะไม่ได้รับคะแนน สำหรับคนที่ตอบถูกทันทีตั้งแต่ครั้งแรกจะได้รับคะแนนทันที3คะแนน
เออ
นี่คือกติกาทั้งหมดนะครับที่ทุกคนเข้าใจกันนะ
เออทำไมอ่ะเออทำไม
อ่ะใจเย็น
<laughs> กดอะไรอ่ะ พร้อมครับให้ทุกคนหลับตาน้องบอกว่างั้น โอ้โห
เอาลืมไปแล้วเหรอ
ของกูเนี่ยยาวสุดแล้ว
โอ้โห โอ้โห
ไม่รู้ถ่ายจริงๆอ่ะ
ไอ้ แต่ของมึงอะดัง
แต่เนี้ยรู้อยู่
ของมึงเด็กเอ้ยรู้จักอ่ะคือเขาแมสมาก
จัสตินบีเบอร์ปะ
แป๊บนึง ลืมบอก
คนไทย
อ๋อ
เออว่ะ
โอ้ เกียนเกียน พาแบบสารพัดประโยชน์จริง
ผ้าตำนานนี่คือผ้าตำนาน
เช็ดเท้าบ้างเช็ดโต๊ะบ้างอาจจะคุมทีวีแล้ว
คุม พี่พอหนาวพี่อุ๋มก็หยิบขึ้นมาห่ม พอหยิบขึ้นมาห่มปุ๊บน้องฝึกงานคนใหม่มาปุ๊บเอาของพี่ไปห่มก่อนก็ได้นะ ผ้าผืนเดียวเฮทุกงาน ไหนหันมาดูสิอะ
ใครวะ
โอ
เนี่ย้
เฮีย
ตอนแม่งใครวะแล้วอ่ะมึงนี่มันเด็กรุ่นใหม่จริง
อ้าวครับผม
ครับ
ขอน้อมรับเลย
อ่ะพร้อมใครแปลกประหลาดเริ่มก่อนแล้วก็วนซ้ายตามนาฬิกา1
อ๋อ มันปล่อยยิงฉุบใช่ไหมพี่
2 3
ๆเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เป็นผู้ชายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นนักร้องใช่ไหม
เออ
<laughs> เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอ้ยผู้หญิง
มึงอยาก ผู้หญิงผู้หญิง เป็นอายุเขาเนี่ย
อืม
อายุมากกว่า40ป่ะ
มากกว่าใช่
อ่ะ
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ปะ
ก็เป็นนะ
เป็นคนนี้เป็นแล้วผมรู้จักกับคนเนี้ย
เออ
อ๋อ
แต่ว่าเขาค่อนข้างมีอายุแต่ผมจำไม่ได้เขาร้องเพลงอะไร
เออ เอาของมึงด้วย
อ๋อไม่ใช่
<laughs> อ่ะเมื่อกี้กูว่าเป็นกูเป็นผู้หญิงผู้ชายวะ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
อันนี้คือแบบยุคเด็กรุ่นผมฟังทันไหมเพลงคนเนี้ย
ทัน
ทัน
อุ้ยโอเคโอเคโอเค
ทันทันถือว่าเราก็ทัน
เพลง mass มากเพลง mass แบบติดปากแบบติดปากเอามาเล่นกันนะตลอดเลยอะถ้าสมมติว่า
เออเพลงแมทด้วยแมท
จริงเหรอ
เราร้องเพลงนี้เอ้ยเราพูดคำนี้ปุ๊บมึงจะต้องต่อเพลงเขาออกมาเลย
อุ้ย
เออ
ใช่ที่ว่าสแกนเลยไหมใช่ไหม
<laughs> ใหม่เกินคุณพี่
สแกนได้ไหมครับ
เคย
อ่ะ
เทปเขาเคยขายถึงร้านตลาดบ้านริมหาดก่อนดีกว่า
เฮ้ย น่าจะเคยนะ
โอ้
อ่า
น่าจะเคยเอ้ย
น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมเป็นไปได้ไหม
น่าจะเป็นไปได้ เออเป็นนักร้องเดี่ยวใช่ไหม
เดียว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 เออของผมอยู่แบบแกมมี่ไหมหรืออะไรเงี้ย
อ่ะเดียวเดียว อ่ะใช่ใช่ใช่
นักร้องแกมมี่เอ้ย อ่าโอเค
ผมอยู่แกรมมี่เหมือนกันไหม
อืม
โอ้ยไม่ยุคนั้นมีหรือยังอะ
ใช่ ใช่เออเหมือนแบบย้ายป่ะไม่แน่ใจนะอ่ะแต่ว่าอยู่เคยอยู่แกรมมี่อ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเคยอยู่แกรมมี่
ใครอยู่แกมมี่
ก็คือมีย้ายไปที่อื่นด้วย
อ่า เออ RS ใช่ไหม
ไม่
อุ๊ย นึกถึงคนนี้อ่ะ
อยู่แกมมี่
แต่ว่าใช่ป่ะวะ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้ชายคนเดียวเลยคุณเนี่ยงง
เอ่อ ลองเดี่ยวไหมครับลองเดี่ยว
น้องเดียว
ลองเดี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แอบใบ้ว่าเคยมีคู่ด้วย
ผู้ชาย
ถูกไหมถูกไหม
เคย
อ่าก็ได้ผม
อ่าเคยมีคู่
ของผมเนี่ยเดี่ยว
ตอนนี้เดี่ยว
เดี่ยวเลยใช่ไหม
เคยมีคู่
เดี่ยวถูกไหมเนี่ย บนหัวเนี่ย
เดี่ยวสินี่
อาจจะเพราะว่าเขาเคยมีวงเว้ย
จริงเหรอ
อ๋อ
เออ
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม เออ เป็นเจ้าแม่เท้าไฟใช่ไหม
ไม่ไม่
ก็เขามีท่าเต้น ผมใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่ใช่สิ เจ้าแม่เท้าไฟคือใคร
แต่ถึงว่าเจ้าแม่ไหมก็อาจจะไม่แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่นะผมว่าไม่
ท่าเต้นมีที่จะเต้น
เจ้าแม่เท้าไฟของกูคือต้องแบบคริสติน่าอาเกล่า
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เท้าไฟครับนี่
ไม่ครับ
มีท่าแต่ท่าเต้นเขามีที่แบบเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เน้นแบบยืน
อ่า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 
โอ้
เออเออมี
โหเชี่ยตัวอ่ะ
เอ้ยเอาถามเลยดิ
ไม่รู้เหรอ
เออเคยคู่ด้วยอยู่แกมมี่
เออใช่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  แต่มีเคยคู่เออก็ว่าอย่างนั้นก็ได้
เพลงดังติดที่ติดหูถ้าเล่นต้องเล่นแน่นอน
อืม
พวกพี่เคยไปดูเขาเล่นสดไหม
โอ้ไม่เคยว่ะไม่เคยไม่เคยอ่ะหมู
พี่ไม่เคย
มึงนึกวงที่กูพูดออกแล้วใช่ไหม
นึกไม่ออก
อ่ะอ่ะอ่ะถามไป
เป็นวง เขาหมายถึงว่าที่เขาดังที่แรกก็เป็นวงก่อนหรือว่าเป็นเดี่ยวอ๋อ
ไม่เป็นเดี่ยวดังเดี่ยว
ดังเดี่ยวแต่เคยอยู่วงนี้เหรอ
อ่าขึ้นต้นด้วยทอทหารใช่ปะ
ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ทอทยัก
ล่าสุดมีผลงานไหมครับ ล่าสุดเนี่ยแบบเรากำลังมา
เท่าที่จำได้
นานแล้วด้วย
แต่ตอนนี้เขาลงรูปใน IG แล้วสุดๆอ่ะ
อ่าใช่
คนนี้เหรอ
ใช่ใช่
เออ แบบ
เฮ้ยเขาด้วย
<laughs> อ่ะหมู
เขาเคยอยู่วงแต่ว่าดังตอนเป็นเดี่ยว
แต่กี่นาที
อืม
ดังอยู่แกนเอ็กป่ะเคยอยู่แกน
อ่อนกว่านั้น
อ๋อกว่าแกนเอ็ก
เพลง เพลงมันแบบ มึงต้องนึกออกอ่ะ
อ่าโอเค
แต่ว่าห้ามได้นี่
มึงตึงตึง อืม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 ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าอ่าไม่รู้หรอก ไม่รู้หรอก
อ่าเมื่อกี้เดี๋ยวนะ แกมมี่เหรอแกมมี่ อายุตอนนี้นะอายุตอนนี้นะ
15ให้มาเป็นสาวลำวง
มาใส่กระโปรงว่าแบมแบมอายุตอนนี้ห้า
ไม่ถึง
ไม่ใช่ยังไม่ได้พูด30ขึ้นใช่ไหม
30ขึ้นใช่
เฮ้ยทำไมนึกไม่ออกเลยวะ
อืม ผมไม่ได้ทำเลยที
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ขอทำเพลงเขาได้ไหม
อืม อืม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 
เออ
หมดแล้วเหรอ
แค่นี้นะเยอะ
อืมอืม
อืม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 
เอาถาม ถามมาเลย
อืม
เนี่ยผมขอนี่แหละ
ตอบเป็นจริงทุกคำ
อืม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 
เฮ้ย
เออเออเออใช่
เฮ้ยคนนั้นเหรออุ้ย
ใช่ใช่
เอาได้เลยเหรอ
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไปเล่นมาเยอะ
ไม่คือ
อ่าเดาก่อนเดาอ่ะ
ไม่ผมผ่านผมแล้วต้องตาหน้า
อืม
ชอบเลยคนเนี้ย
แรปเตอร์เหรอ
ไม่
ไม่ใช่แรปเตอร์เป็นคู่ไอ้เวล
ไม่แต่เขามาเป็นเดี่ยวนี่ใช่ปะเขาแยกไหมแรปเตอร์
แรปเตอร์เป็นคู่
ใช่
มันจะมีช่วงแยกปะ
มันก็ดังเดียวไงดังคนเดียวก็ดังไง
ฮะ
อ้าว
ใบ้เนื้อเพลงได้แต่ห้ามเป็นทำนอง
อ้าวไม่เอาใบทำนองได้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อลืม เขาบอกว่าใบ้เป็นเนื้อเพลงได้ห้ามเป็นทำนอง
อ้าว
กูลืมเองแต่กูให้คะแนนมึงไงถือว่ามึงเป็นน้องรักแล้วกัน
โอเคขอบคุณครับทุกคน
อ่า
เดี๋ยวผมตอบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตอบผิดปัญหานะ
ใบเนื้อเพลงไม่ง่ายกว่าเหรอ
ไม่ถ้ามันเป็นมันก็ไม่ง่ายอ่ะกูว่า
เหรอ
ก็จะเป็นบ้าไอ้ท่อนที่มัน
อืม
ฮุกหรือท่อน ดัง
อ่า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  ทาทายังไม่ใช่คริสติน่าอากีล่าไม่ใช่ แกมมี่ใครอีกวะ
ที่ไปแล้วเรื่อง
ปนัดดาเรืองวุฒิเหรอ
มันเขาเต้นตอนไหน
<laughs>
อุตส่าห์ใบ้แล้วว่าท่าเต้นนี่แบบ
อุ้ย ชื่อเหมือนแม่กูปะ
ไม่ใช่
<laughs> ตัดได้คนหนึ่งแล้ว อ่ะ
เออเอกชัยศรีวิชัย อ้าว อ้าวไม่ใช่
เขาบอกนักร้องหญิงของมึงนะ
เอ้าเออว่ะอ้าวแล้วเมื่อกี้ใครร้องเพลงเปิดมาเถิดหน้ากัน <laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วมั่นใจด้วย
ย
โอ้บอก
เวล
มั่นใจดิผมลืมไปเลยว่าเป็นผู้หญิงนี่หว่า
แล้ว
อืมอืมอืมอื
เออนี่ให้นะสุดๆแล้วนะ
มอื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 
พอแค่
ม
ไม่ได้นี่ผมแพ้ดิใช่ป่ะ
เออดูตาแดงแดงใครแกล้งมาหรือบอก
เราไว้ใจได้กา
คนละคน
น้อง
พันไม่เคยได้ยินชื่อ
จริงเหรอ
<laughs> ไม่รู้จัก
เชี่ยเขาสวยมากเลย
ไม่รู้จัก
ไปอยู่ไหนมา
อยู่บ้านนอกเหรอไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จัก
เนี่ยเพิ่งปีที่แล้วเขาเพิ่งกลับมาเหมือนแบบว่ามาดังมา
ใช่ใช่
mass
ผมอยากแบบใครก็ได้
แต่ว่า mass ด้วย IG เขาด้วย อ่ะเร็ว
ผู้ชาย เป็นน้องเดี่ยวแต่ว่าเคยอยู่วงแต่ดังแต่ตอนอยู่คนเดียว
อืม
โดมปกรณ์ลำ
เคย ตอบเลยเหรอ อันนี้ตอบเลยใช่ไหม
ตอบเลย
ไอ้เหี้ยอันนี้นะกูจะบอกมึงว่าเขาอยู่วงเดียวกันแต่มึงแค่ผิดคน
ใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจมส์
อ๋อ
จำวงเขาได้ปะ
วงไหนวะนึกอยู่
ไฟเดี๋ยวกูหาวงเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวหาให้
อ่า แต่พี่โดมก็เคยมีวงไงวงโนโลโก้ไงผมก็เลย
ไม่แต่ว่ามันอันนี้เขาก็เป็นวงที่มีสี่คนอ่ะ
อ๋อนี่ช่างมัน อ่ะของพี่ละ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ของไอ้ปั่นง่ายสุดแล้วป่ะ
ให้ยันจบแล้วก็ทานไม่ได้หรอกนี่
จริงเหรอ
ความรู้สึกของไอ้ปั่นน่ะง่ายสุดแล้วเพราะว่าผมก็ยังรู้จักเลยเขาแบบเป็นตัวมัมตัวแม่
เออง่าย
กูพูดตัวมัมมากูพูดไปเกือบอ๋ออ๋ออ๋อจาดาดาดำ
ไม่ใช่
อ๋อเชี่ยยังไม่ใช่อีกเหรอ
โอ้ท่านโอ้โหอันนั้นไม่ง่ายเกิน
อ่าเหลือกี่นาทีนะลูก
สองและหนึ่ง
เหลือ2 นาทีพี่เอา
เวนเอ้ย
ถ้ายันรายการเลิกอ่ะ
เว้ย
เออ
ช่วงที่ผ่านมากลับมา mass มาก
เชี่ยสอดจอกันเนอร์ป่ะ
4EVE 4EVE ได้ขึ้นด้วย
เออสจกันเนอร์
โอ้ย
เออ
ไอ้ รู้แล้วรู้แล้วรู้เลยรู้เลยรู้เลยโอเคนะคะ
เออ
<laughs> แคทริยาแคทริยาเอ้ยแคทริยาว่ะ <laughs> แคทริยามาเลสี
<laughs> โอ้โหจบ
ไม่ใช่ แคทริยาอังกฤษ
ไอ้เหี้ยเออบูนาคาเกก็เต้นนี่หว่าลืม
ถูกต้อง
โอ้พอพูดถึง4EVE นึกชื่อออกเลยไอ้ลืมชื่อไปได้ไงวะ
โอ้เอ้ย
เอาโอเคเริ่มอัดได้เลยนี่รอบซ้อม
ใช่ใช่นี่ซ้อม
<laughs>
น้องเตรียมไว้แค่นี้
เดี๋ยวน้องก็เขียนข้างหลังได้ เมื่อกี้พี่ปั่นชนะพี่ปั่นเริ่มกันได้
เป็นนักร้องรุ่นราวคราวเดียวกันกับ ของกัปตันแล้วก็ของหมูใช่ไหม
ผมไม่รู้อายุเขาอะ
ไม่นะ อายุเขาของพี่ปั่นอายุอ่อนของพี่ประมาณ2 ปีไม่เกิน3 ปี
ก็กูใช้คำว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน
ไม่จะได้รู้ของบนหัวผมก็ไอ้กัปตันไงกัปตันจะได้
อ๋ออ๋อ อ่าอ่าอ่า
พอรู้ปะล่ะ
มองดูแววตาที่เธอล่องลองไป
บนหัวพี่อะ
อืม อ่าได้
คุยกูไปเนี่ย
<laughs> ไอ้ตาผมใช่ไหม
ของผมว่าไม่นะ
เออ
<coughs> ผม
อ่าอ่า
เออ
ใคร
อ่า
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
นะ
ของพี่ก็ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชาย
พี่แล้วมาผู้ชายคนเดียว
เอ่อ
เมื่อกี้ผมก็ผู้ชายคนเดียว
อืม
เป็น The Voice ปะ มาจาก The Voice
ไม่ใช่
นั่นไง
ไม่ใช่ The Voice
เดอะสตาร์ปะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
เปลี่ยนรายการ
เอ่อกูอะนึกออกเลยพอกูเห็นภาพนะกูคิดถึงคนนี้ โต๊ะริมใช่ไหม
ไม่เคยฟังโต๊ะริมมาดิ
<laughs>
หน้าเวที
อุ้ยอุ้ย
ชี้
หน้าเวที
อุ้ยอุ้ย
ชี้ผายแล
เขาหน้าเวที
อุ้ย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 อ่าอ่าอ่า
้ว ชี้ผายแล้ ว
เขาหน้าเวทีตามนั้น
ไม่ตามพี่หมูดิเอ้ย
ตามมึง
กัปตัน
อ๋อ
ตามพี่ได้ตามแล้ว
เอ่อ
ตามมึงถามว่าเป็น girl group เป็นอะไรเงี้ย
อ๋อคือเป็นเดี่ยวป่ะครับ
เออมึงอย่าลืม ไม่เดี่ยว
ไม่เดี่ยวครับ
เป็นอ๋อเป็นโกโก้บอ
ของผมเดี่ยวเหรอ
เดี่ยว
ใช่เดี่ยว
ชิบหายละ
เดี่ยวกูก็ได้ถามว่า
เด้
<laughs>
ตอบครับ
ครับ
นนทนนท์
พิษ
เย้
ยี่บ่ายแล้วไม่รู้จะถามอะไรดีเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมีกี่คนครับในนั้น
ชิบหายแล้วกัปตัน มึงจะถามนี้เหรอ
สาม
อ๋อ
เอาตอบไปแล้ว
ก็ได้นะ
อ๋อเออ
มึงตอบ
ก็ได้นะ
ใช่ไม่ใช่นี่ขอโทษขอโทษ
ก็ได้ก็สามป่ะใช่ไหมเออ
อาสาม
ตอบไปแล้ว
อาสามโอเคครับพี่หมูครับ
ผมคนเดียว อันนี้ชวนเฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ถามนะ
นี่ห้าอ่ะ
คนเดียวเหรอ ชื่อเขามีเกินหนึ่งพยางค์ไหม
ปุ๊บ
ไม่เกินครับ
ชื่อเขาพยางค์เดียวนะ ชิบหายแล้วเพียบเลย
สามมีสามคน
มึงลองไล่ดีที่มึงรู้จักตอนเนี้ย
ทิกแท็กโท
อะไรอ่ะ มึงลองไล่ผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงสามคน
ผู้หญิงสามคน ที่ทุกวัน
เหี้ยเก่าเกินเก่ามาก
<laughs> รู้จักอย่างนั้นอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สามคนใครวะไม่รู้อะ
สาวสาวไงหนุ่ม
ยุคนี้ปังมาก
ปังมากด้วยเอ้ย
เฮ้ย
ก้อยนัตตี้ดีมเขาเป็นดารานี่ <laughs> เออเขาจะขอเนื้อเพลงได้ไหมผมอาจจะเผื่อๆอาจจะไม่เคยฟังด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่ เนื้อเพลงเหรอ
มีคำว่าติ
โอ้ยเฮียอย่าร้องเลยนะ
มีคำว่า
เอ้ยไม่เอามันรู้เลย
มีคำมีต่อเต่าในเนื้อเพลง
มีต่อเต่าด้วยเพลงเพลงมันดังใช่ไหมถึงแต่ว่าต้องรู้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
มีต่อเต่าด้วย
เมื่อกี้ไอ้หมูพูดมาแล้ว
เออ
คำ นั้นเมื่อกี้ชื่อเพลงเลยอ่ะ
เมื่อกี้นี่ชื่อเพลงเลย
เออ
พูดว่าอะไรผมจำไม่ได้
ไม่เอาไปหมู
เหี้ยชื่อพยางค์เดียวเป็นผู้หญิง
มึงขอแบบนี้ดิขอแบบไอ้กับตันนะ
<laughs> ขอเนื้อเพลง
ขอเนื้อหน่อยได้ไหม
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวกูให้
ไม่ได้ <laughs>
นี่เห็นปะ
ขอเนื้อเพลงมาหนึ่งผมขอคิดเพลงครับเออ
อ่า
เนื้อเกี่ยวกับอะไรดีวะเนื้อไทยป่ะเนื้อไทยป่ะ
เขา ดังหลายเพลงอ่ะ
เนื้อไทยเนื้อไทยวงไทย
อ๋อลืมลืม
เนื้อเป็นเนื้อเพลงเหรอเนื้อเพลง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 โอ้โหถ้าผมร้องไปนี่รู้เลย
เอ้าก็หมายถึงไม่ไอเราตอบไอหมูไปยังว่าเมื่อกี้อ๋อ
ขอเนื้อเพลงอย่างนี้ผมกำลังคิดจะหาหลบหลบอยู่แป๊บนึงแต่ผมไม่ได้ฟังนานแล้วอะ
อ่า อืม
เออผมจำแต่ท่อนฮุกอะ
ถ้ากูบอกคือรู้เลยอ่ะ
จำแต่ท่อนฮุกจำได้แต่ท่อนฮุกกับเพลงเขาอะ
เออ เหงา ประมาณนี้มีคำว่าเหงา
อ๋อ
อ๋อแล้วเหรอ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ รู้แล้วพอจะเดาได้
เขาไม่ได้ได้
แต่มึงอย่าเพิ่งมั่นใจแต่ว่าต้องถามให้มั่นใจก่อนนะเออ
แต่ยังแต่ว่าจะถามให้มั่นใจ
ตอนนี้ยังอยู่ใช่ไหมวง
เมื่อกี้อ่ะใช่มึงมีสะ
อยู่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 
มีสาม
เมื่อกี้อะไรสาม
เออสาม
สาว
คน
คน
ผู้หญิง
ผู้หญิง
เพลงต่อเต่า
เออแล้วดังมากกูถามยังว่า
เออ
ตั๊กแตนยงโย
ดังมาก
โย
ทำไมวะคนนึงคือแม่พุ่มแคทยามารสีแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ออ่างมาชื่อเขาออ่างมา
ไปไปจบเกมเลยจบเกมเลยข้ามผมไปเลยก็ได้
ใช่ครับ
โอ้รู้แล้วอินมา
วิมึงถ้ามึงตอบได้เลยนะ
อินบูโดกันแน่นอนของผมเนี่ย
มึงลองคิดดีๆมึงลองคิดต่อเต่าผู้หญิงสามคนดังมากๆตอนนี้ เร็ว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 
ดังจริงกับดัน
ดังมาก
แต่ผม ไม่ค่อยฟังเพลงไทยอะ
ยังไงมึงไปไอหมูรู้แล้วมันตอบอยู่แล้วมึงตอบมาเลย
ตกลงตอบใช่ป่ะเออ
เอ้ยแต่ว่าไม่ไอ้ที่มันยากตรงที่ว่าแม่งไม่ใช่ชื่อวงไง
เออมันคนเดียวอ่ะ
แม่งจะไม่ต้องเลือกสามคนอีกยังไงก็ตอบไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เออ
ไม่ผมไม่รู้เรื่องวงอะไรตอนเนี้ย
มึงลองวงลองวงลองชื่อวงมาเอากูเล่นต่อก็ได้อ่ะกูไม่แล้ว
ลอง เอออ่าน
<laughs> คนดีจังวะ
เอออะไร
เอ้ยเอ้ย
อันนี้มึงลองพูดมาดิ
เอาอย่างเงี้ยชื่อวงขึ้นต้นด้วยอะไรโอ้ถามไม่ได้อีกเออชื่อวงสองพยางค์ใช่ไหม
ใช่
ใช่
จริงเหรอ
เออ
อ้าวโหชื่อวงสองพยางค์
มึงถามให้มั่นใจเลยว่าจะตอบ
เอาคำถามเขามั่นใจว่ะ
โอ้
อ่ะ
โอ้
ชื่อจริงเขาวอแหวนนะ
อ่ะ
อ่า
อีกนิดจะกวางเลนเดียวแล้ว <laughs>
<laughs>
ไม่รู้
มึงลองคิดดิวง
ไม่รู้ถามใครอ่ะสามคนเจนนุ่นโบไหม
เจนค่ะเจนค่ะหนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
เออก็ถูกของมันนะดังนะสามคนจริงๆด้วย
แต่มันมีต่อเต่าอะดิเมื่อกี้ผมนั่งนึกอยู่ แต่ถ้าอยู่ในรุ่นเดียวกับคนนี้แล้วคนนี้
เออ
ผมยังคิดอยู่ว่าตอนนั้นอะใครดังบ้างแบบเพลงป๊อปป๊อปอะแต่ผมจำไม่ได้ว่ะ
งั้นกูเราใบ้เนื้อให้มันเผื่อมันได้
เออ
เออผมขอเนื้อก็ได้
รอบนี้ ติดเธอไม่ไหว
อ๋อ ผมไม่รู้
<laughs> เพราะยังไงมันก็ไม่รู้อยู่ดี
ผมไม่รู้ใครร้องเออผมเคยฟัง
อ่ะไม่รู้ใครร้องด้วยเหรอ
ไม่รู้นะ
ติดเธอไม่ไหว
เหลืออีกสองอ่ะมึงไม่ได้เถอะ
สบาย
อ่ะใช่พี่เอาเถอะผมไม่รู้ว่ะ
งั้นตอบเลยดีกว่า
ได้ครับ
อิงค์วรันธรครับ
โอ้โหสุดยอดครับผมได้เป็นเจฟซาเธอร์ปะ
โอ้โห
ผู้หญิง
ผู้หญิง
มึงตั้งแต่เอกชัยศรีวิชัยแล้วนะ
ใครวะเนี่ย
พิงโกพิกซี่ไม่รู้จักเหรอ
พิกซี่รู้จักป่ะ
ผมไม่ได้ฟัง ผมไม่ได้ตามพิกซี่อ่ะอุ๊ย
แต่วงรู้จักวงเขาใช่ไหม
รู้จักพิกซี่
อ่า
ข้างหน้าเราอาจจะต้องซื้อฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วแปะลงฟิวเจอร์บอร์ดเนาะ เฮ้ยกับตันใส่เลย
ใส่เลยนะครับ <laughs> ล้มล้มล้มโอ้โหย
มาต่อยเปี้ยงไป
อุ้ยโอเค เปิด <laughs> ปุ้งปุ้ง
<laughs>
เมื่อกี้ให้กัปตันเปิดแล้วกัน
โอ้โหเฮีย
เปิดอีก
โอเคอันนี้คิดว่า
โอเคโอเคโอเค
อ่า
มาให้ปั่นเริ่มครับต่อคันแรก
โอ้ยเฮียแล้วเป็นวงประเภทเดียวบนหัวไอ้หมูกับกัปตันใช่ไหม
ไม่ดิ
ใช่
ก็
ไม่ใช่วงประเภทเดียวคือหมายว่าประเภทเดียวกัน
แบบเป็น
เออ
เป็นวงหมายถึงว่าเขาเรียกว่า
แนวเดียวกัน
แนวเออ
แนวเพลงเดียวกัน
ใช่ใช่
ก็ใช่แหละ
ใช่เออผมคนชื่อนักร้องนี่มีพยางค์เดียวปะ
ใช่
ใช่
โอ้โหใครวะ
ของผมเป็นผู้ชายใช่ไหม
ใช่
อ่าหมอชัวร์กันดีกว่า
อาเชียเดี๋ยวนะงั้นก็ต้องถามว่าถ้ายุคนั้นแม่งก็เป็นผู้ชายหมดแหละเป็นนักร้องผู้ชายใช่ปะ
ใช่ใช่
เออจริงแต่ก็เป็นผู้ชายหมดแหละของผมมีเปลี่ยนนักร้องปะวงผมอะ
ไม่มี
ไม่มี
อ้าวชิบหายแล้ว
ของผมชื่อวง สามพยางค์ว่าชื่อวง
รู้แล้วเหรอใช่
รู้ได้ไง
อ่ากูเดาก่อน
เคยเคย
ตัดช้อยเอาเรื่องตัดช้อย
เคยเล่นราชมังไหม
เคย
เอาบ่อยเลย
โอ้ยรู้เลย
ชิบหายแล้ว
อ้าว
เคย
<laughs>
โมฮัมเหม็ดซาร่าอันเนี้ย
ไม่ ใช่
ของผมสามพยางค์ไหมอะชื่อวง
ใช่
ใช่
อะไรวะ
ของผมเอาชัวร์ดีกว่าชื่อนักร้องอ่ะปอปาวะ
งั้นกูต้องตอบแล้วเหรอไอ้สัตว์เอ้ยแม่งแล้วแม่งราชมังมีกี่วงวะสองวงสามวงสองวงอ่ะ
ปอปาใช่ใช่ไหมจบ
กูตอบเลยผิด
เนี้ยกูน่า
อืม
ก็ผิดเพราะยังไงคะแนนกูก็ได้
จะตอบดีกว่าว่ะ
ตูนบอดี้สแลม ไอ้สัตว์เอ้ย
กูตอบเพราะว่า
ลองคิดดิลังเลว่าเป็น
ผมมันนึกว่า
แอดคาราบาวแต่ว่า
จะเอามาทำแมวอะไร
ไม่แต่อีกวงหนึ่งก็คือนี่ไง
วงอะไรวงอะไรวงอะไรครับ
ค็อกเทล
ค็อกเทลอ๋อ
และอีกวงหนึ่งก็คืออาชีพไม่พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวก็ตัดให้พวกมึงกันสิ
วงอะไรครับพี่ มีวง
ไม่ผมรู้แล้วไง
มีวงไหนสามพยางค์ไหมที่พี่คิดไหม
อันนี้ใบ้ให้กับตันนะถือว่าพิเศษคือเด็กทุกวันนี้ก็ยังชอบวงนี้อยู่
เออ
เอาวันนี้มันก็ชอบหมดแหละมันเดียวกันใช่หมด
เหรอ
เฮ้ยแต่ว่าวงเนี้ยจะลึกกว่าของสองวงนี้นิดนึง
นั้นต้อง
อันนี้คืออันนี้ยังแบบคือทุกวันนี้มึง
หรอครับ
ของอันเนี้ยของพี่ปั่นบอดี้สแลมกับไอ้บนหัวพี่เนี่ยคนยังชอบ
ก็ยังแบบ
mass กว่านะคำนี้ว่า mass กว่านิดนึง
ผมคิดถึงไอ้วงนั้นไม่ออกอ่ะเอ้ยวงอ๋อสามพยางค์นี่หว่าไม่ใช่พยางค์เดียวนี่หว่า
เออตอบแล้วนะแค่นั้นน่ะ
ใบอีกอันหนึ่งก็ได้อะ
ขอนั้นขอเนื้อก็ได้ขอเนื้อขอเนื้อเพลง
ขอใบ
มีคำว่ายืน
แต่ถ้ามึงขอเนื้อแสดงว่าไอหมูจะได้ตอบแล้วนะถ้ามึงขอเนื้อเพราะมึงเป็นคำถามแล้ว
ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันเพราะพี่หมูรู้แล้วอะ <laughs> แล้วผมขอเนื้อผมอยากรู้ว่าคืออะไร
อ๋อ
พูดชื่อเพลงเลยก็ได้อาจารย์จะรู้ว่า
อ่ะ
มีคำว่าพังงาดชื่อเพลงอ่ะ
รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
ผงาดงำคำโลกไม่รู้จักเหรอ
25 hour ครับ <laughs> ไม่รู้
ไม่ใช่
เชิญเลยครับพี่หมู
ปั๊บเลยโต
เฮ้ย เมื่อกี้มึงตอบป่ะ
ไม่ พี่ตอบไหม
เออตอบเลย
อ่ะแล้วไม่ดูเลยครับดูเฉลยเลย
ตอบ
ดู
ครับ
ตอบแหละ
เฉลย
ดูเฉลยเลยครับ
ตอบไปเลย ป๊อปแล้วด็อกด้วย ทำไมกูไม่คิดไปทางโกลเด้นด็อกวะ
กูเมื่อกี้มั่นใจมากเลยอ่ะ
เออเอาอีก
ปอปลาสามพยางค์คือ <laughs> เจอปั๊บ
เออ ก็ โปเตโต้
เออ
อ่ะแล้วของผมไม่ใช่ปั๊บเปอร์เตอร์ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่วงอะไรอ่ะ
แต่ตันมีโอกาสนะเขาพี่ตอบ
กับตัน
อ๋อผมมีโอกาสใช่ไหม
ผิดไปแล้ว เออ
มึง
ผมขอคำใบ้คนละหนึ่งได้ไหมครับที่แบบ
ได้ได้ได้
อะไรอ่ะของพี่นะร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ที่ดังมากๆเกี่ยวกับดนตรีอ่ะ
ง่าย อ่ะ
ระเบิด
โอ้ยดนตรีเหรอซักซีดนะผมจำไม่ได้ว่าคนร้องซักซีดคือใคร
เออ ปากกรอบใช่ไหมปากกรอบอ่ะ
สิบหนึ่งจะมา
เอ อ
สิบหนึ่ง
หนึ่งหัวฟูฟูอ่ะอะไรมันจะ
ไม่ฟู
ไม่ฟู
<laughs> ผมไม่รู้ผมจำไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เอาขอคำใบ้พี่หมูครับผม
อ่ะกูใบนี่ก็สุดละ
เออที่สุดแล้วนะครับตันของพี่ก็เป็นจะมีอยู่คนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากๆในวง
ขอตอบครับ คำตอบไทยครับเป้อารักษ์ครับผม <laughs> พาราดอกจำไม่ได้ บอกแล้วไงไม่ค่อยฟังเพลงไทย
ไอ้เหี้ยมึงไม่เคยดูหนังเรื่องซักซีดเหรอ
<laughs> ดูครับแต่ว่า
เขาเพราะล็อกอีกนะของมึงนะ
คือถ้าซักซีผมก็ฟังเพลงเฉยๆอ่ะผมแบบ
อ๋อ
เออพี่นึกออกไหม เหงือกแห้งเลยเกมเนี้ย
เป็นอาการเลย
อ่ะสรุปคะแนนหนะครับ
โอ้ย
พี่ปั่นได้6คะแนนค่ะพี่หมูได้ 1 พี่กัปตันได้ 0
นะให้หนึ่งกับได้ศูนย์ มีคะแนนเดียวกูจะชนะมึงเหรอ
<laughs> แรงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ยากอ่ะยากอ่ะ
เป็น คำปกเปยที่ดูเหมือนกระแทกกระทันอ่ะ
<laughs> ยากยากยาก
นะครับนี่คือเกมมีบทลงโทษไหมว่านี้ ไม่มี
โอ้ยรอดตัวไป
โอเค
อ๋อดีใจด้วยนะ
เหลือแล้ว
ครับผม
พูดถึงอันนี้เป็นเรื่องเพลงเนาะก็อาจจะแบบยุคกัปตันมันอาจจะเห็นได้ชัดนะว่าเจนมันแบบมันลึกไปนิดนึง
ครับ มันจะลึกไปหน่อย ก็จะมีชอบไหมเพลง
เพลงยุคเนี้ย
มาดองฟังนี่
เออเออ
มีวงไหนที่แบบรู้จัก
โอ้ย รู้จริงๆรู้จักหมดเลยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ฟังเขาลึกขนาดนั้นแต่ละคนอะอย่าง
มาเพลง มีเพลงไหนที่ชอบไหม
มนด็อกก็มนด็อกร้องบุษบาป่ะ
ใช่ใช่ใช่
มนบุษบาพาราดอกนี่ก็ฟังเยอะ
บุษบา บุษบา
คนละคน
พี่ตูนก็มีเยอะแล้วยาพงยาพิษอะไรก็ว่าไปดังอยู่ละ
ชอบเรือเล็กออกจากฝั่ง
ไม่ควรครับ
เรื่องเล็ก
เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่ง
ควรเออ
ชอบมากเพลงนี้ไม่โคตรชอบเลยทั้งเนื้อหาทั้ง
ร้องไงครับพี่ร้องไงครับ
เรื่องเลื่อยลงแล้ว ลองขับขานเป็นลำน้ำ
นั่นมารีหัวหน้า
วัง
โอ้ยแต่ผมชอบตอนผมชอบตอนที่เขาร้องไอ้เพลงเนี่ยครับ
นั่นมารีหัวหน้า
ไอ้
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
เหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่ากันหมดหรอก
ปิดเลย
เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับปั่นว่างั้นครับเจอกัน see you again ในคลิป bye
บ๊ายบาย